7,000 ทีนะฮะ ทอทหารนับผิดครับ
ทีละร้อย
ขึ้นทีละหนึ่งสิครับ พี่เอิญตอนนี้ผมกำลัง พา ทุกคนว่าตอนนี้เขากำลังทำไปเพื่ออะไร
ไอ้มึงไลฟ์จริงเหรอเนี่ย
ทำตามผู้คนร้อยกว่าคน ผมบอกเขาแล้ว
เอา เราใช้เวลารอเครื่องบินให้เป็นประโยชน์เราก็มาออกกำลังกาย
ถามคนที่อยู่ตรงนี้ไหม
ให้ความอบอุ่น เมื่อกี้เขานั่งสควอตกับกูนะพวกเนี้ย
ใช่ไหมคือเขาพักไปก่อน
แต่พอผ่าน 5,000 แรกเลยเขาบอกไม่ไหวแล้ว
แต่มันขึ้นทีละร้อยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราจะรอครบอีกประมาณ 8,000 ทีอ่ะไปต่อนะครับผมอีก 8,000 ที
ไป ด้วยกันไปด้วยกันครับทุกคน
แล้วเดี๋ยว ไม่ผมจะทำไหม
มึงไปด้วยดิ
ผมจะเป็นคน ติดกล้องไงเดี๋ยวไม่ได้
ไปได้ไปได้
นี่
ถือได้
เรามีนักศึกษาทหารอีกคนที่ต้องเข้ามาร่วมรับผิดชอบในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับนี่ครับ คุณยังพ้นทีที่ 5,000 ไปหรือยังนี่ครับอีกคน
มันไม่อาย
15,200
มันไม่บ้าอายชาวบ้านชาวช่องเหรอ
15,400
15,500
อุปทานหมู่ทุกคน
ทำไปเรื่อยเดี๋ยวคนแบบบินทำตาม
แล้วคนในสนามบินจะค่อยๆทำตามเรา
เอาจริง
ใช่ไหม
เอาจริงๆ
เราก็ไม่สร้างซีนเท่าไหร่หรอก เราก็ไม่ค่อยเด่นเลย
พี่เขาทำอย่างนี้มาเกือบ 10 นาทีแล้ว
เด่นอะไรมันหลบมุมแล้วเนี่ย
มันหนาวอ่ะจริงๆนะ
ก็เลยก็ขยับนี่ไง
นี่เคยผลได้ออกกำลังกายเหรอ
เนี่ยเริ่มร้อนแล้วเนี่ย
ได้เลยอะไรมันจะดีขนาดนั้นนะ
นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ไลฟ์นี้จะปิดก็ต่อเมื่อพี่บิ๊กนับทีที่ 20,000
ได้
20,000
เฮ้ยโอเคสวัสดีครับทุกคนเจอกันนะ
ไม่เราต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากเครื่องเรา delay
เดี๋ยวเครื่องจะ delay เราถึงมา
เราไม่รู้จะทำอะไร
ใช่
ทำอะไรแบบนี้
จาก 3 ทุ่ม delay ไปเป็น 4 ทุ่มคืนพรุ่งนี้นะครับ
ไม่คือ
ไอ้ที่เราดูแต่เวลาไม่ดูวันเหรอ
ไม่ใช่คือ
ลืม
ในกล้องอ่ะเหมือนกับเราอยู่แค่3 คนในมุมมืดใช่ป่ะแต่ถ้าพลิกไปอ่ะคือมันมีคนดูเราประมาณอยู่
โอ้
50,000 คนเลยอ่ะ
audience
สวัสดีคนดูด้านหลังด้วยนะครับ
Happy New Year เอ้ย Happy Christmas
Merry Christmas
ก็แย่ ละ
Happy Christmas เฉยเลย
คุณ happy เลย เอาไม่ทำต่อแล้ว
ภูเก็ตไหวไหมครับภูเก็ตไหวครับผม
Merry Christmas ครับ
Merry Christmas ใช่ครับ Merry Christmas นะครับทุกคนวันที่ 25 ใช่ไหม ในวันนี้ สำหรับคริสต์มาสปีนี้
เอาถุงเท้าไปห้อยเร็วเดี๋ยวมีของขวัญไปให้
วิ
เฮ้ย
คุณเป็นซานตาคลอสเหรอ
ฮู้ฮู้ฮู้
โอ้โหไม่อันนั้นดูไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
พี่ครับเอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์เอาเงินผมไปให้หมดเลยพี่
ทำดีๆทำดีๆ
ดูนะดูจะเหมือนโจรอะ
เป็น เป็นพระเอกทำดีๆ
แค่เราโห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 
ไม่เรา
โอ้โห
ซานตาคลอสต้องปีนปล่องควันนะปล่องไฟ
เดี๋ยวผมปีนหน้าต่าง
ได้แล้วก็ร้องไงโอ้โห
โอ้โห
ปีนหน้าต่างเหรอ
ทุกคนวันนี้ถ้าเสียงหน้าต่างดังแล้วไม่เสียงโฮ
ทุกคนไม่ต้องลองหน้าต่างนะวันนี้
ใช่ใช่ใช่
โฮ พี่บิ๊กไปถึงคุณแล้ว
ซานตาคลอส
ซานตาคลอสบิ๊ก
ซานตาคลอสแน่นอน
ซานตาบิ๊ก ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่
ของขวัญไม่ได้แต่ทีวีคุณหายแน่
นี่เอางี้แป๊บนึงนะ
ของก็ไม่ได้ของจะหาย
เมื่อกี้ คือนั่งรอกันอยู่ที่เกตเว้ยแล้วก็ เอ้ยพวกพี่ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับบิ๊กกับเซ้งก็เดินไปเข้าห้องน้ำเว้ยแล้วก็เห็นเดินกลับมาแล้วเรียบร้อยก็นึกว่าจะเลี้ยวมานั่งด้วยกันจะชวนเล่นบอร์ดเกมรอขึ้นเครื่องอยู่
อ๋อเราเล่นบอร์ด
ปุ๊บ
อ๋อเหรอ
เลี้ยว
เกม
อ๋อเหรอ
ขวา ปุ๊บเลี้ยวขวาไอ้เหี้ยมันไปทำอะไรกันวะตรงนั้นไม่มีอะไรสักอย่างสักพักพี่อีกคนนึงที่มาด้วยกันอ้าวมันไลฟ์มึง
อ๋อพี่เอ๋ก็เลยเดินมาตรงมุมพอดี
กูก็เลยพี่อะไรที่ไหนวะ
โผล่มาไลฟ์เฉย
อายชาวบ้าน อายชาวบ้านชาวช่อง
ซึ่งตอนนี้พี่โจพี่นัทก็คือนั่งดูไลฟ์
ใช่
นั่งดูไลฟ์อยู่
นี้อยู่
นั่งดูไลฟ์อายชาวบ้านชาวช่องเขาทำอะไรก็เลยเดินมาอายด้วย
ลุกขึ้นมาซิทอัพกันได้นะครับพี่โจ
ว่า จริง
ใช่ครับสำหรับใครที่กำลังนั่งอยู่ตอนนี้อย่าหาทำอะไรได้สาระแบบนี้
เฮ้ยเริ่มร้อนแล้วพี่มันได้ผลนะ
โอเคทุกคนตอนนี้
มันได้ผลนะ
<coughs> เรียบร้อยแล้วครบ20,000แล้ว
ร้อนแล้ว20,000แล้ว20,000 ถ้วนละ
ครับ 20,000แล้วเดี๋ยวตอนนี้
โอ้เหนื่อยชะมัด
เราขออนุญาตไปเตรียมตัวขึ้นเครื่องกันก่อนนะจ๊ะทุกคนแล้วเดี๋ยวปีหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ปีหน้าแล้ว
ปีหน้าเจอปีหน้าเลย
เฮ้ยทำไมเสียงโหยขนาดนั้น
เฮ้ยหมดแรงแล้วว่ะ
โอเคสวัสดีครับ
bye bye Merry Christmas ครับทุกคน
กล้องสั่นติดหัวเราะใช่ครับ Merry Christmas ครับผม Have a good year ไม่ทัน แล้วแหละ
Have a good year.
Next year Have a good year นะ